แต่สะอ่อนเนาะ แต่สะอ่อนเนาะมึงนะพุ่น แม่ฮักอำนาจเจริญขวัญชยังกุล น้องออมแอมณัฐสุรศักดิ์พุ่นนะแม่ฮักอำนาจเจริญ พุ่นนะ พุ่นนะ กำลังใจพี่ชัย ยู เอส เอ ให้ไอ้ท่าให้บ่ละ หนึ่งสอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ว่าไงวะพี่น้องครับ มันไก่โพดเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมไหมอย่าไปอีกแสงไม่ได้แสงไม่ได้อย่าไปอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปอันนั้นเอา
มันได้รูปเดียวเอง
ไม่เป็นไร
เนี่ย
ได้ครับไม่เป็นไร
เจ๊เนาะ
ขอบคุณครับ
เป็นสุดท้ายคลิปเลยเนาะโอ้ ไหนคนดี ไปพี่น้องเข้าบัดนี้ เตยลาเสร็จแล้ว น้องแก้วบ่เห็นหอดไง
ร้อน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 
อย่างน้อม
นั่นไอ้นั่นนั่นไอ้
ฮะ
ชูชกตีล่ะ
ใครสู้สก
นั่นก็ล่ำบินเรื่องมาเลยล่ำเรื่องคาถาซาลีนะไอ้
ผู้ใดสู้สก
นั่นยืนเสือ
เหลืองเหลืองไง
น้องเหลืองคือบักม่วงนี่แหละ
ไม่ไม่รวมมั้ยบ่โอ้ยอ่าขอซุ่มหน้าตัวนี้เด้อ
ลามาแม่รอบสวยสวย บอกว่าเสือเหลืองคือบักม่วง สวยแห้งเห็นป่ะลาว่ารถสวยเนาะไอ้เนาะ
ไอ้จะ แม่นว่าจะเป็นสู้สก
แม่ลาว่ามันรถสวย
ไปหาว่าบาปแล้วเนาะ
ฟังนี่ค่ะ
อุ้ยบ่าวแซมกำลังจะตั้งคลิปนะครับผม คนปาดบ่าวแซมแม่ปาด
สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสนชาแชร์ระเบิดรับผิดชอบครับ
มันบ่สายไปพูดบ่ เขาก็จะขึ้นพ่อนี่มันสายไปพูดบ่
หอนเงินเดียว
โอ้ยเบิ่ง เลี้ยงแถวกันปาดว่ามันเป็ดหน่อยบัดเลี้ยงแถวกันพุ่น อุ้ยพุ่นน่ะ
นำโดย
ปาดโธ่
สุดยอด
ปาดโธ่
อืม
อุ้ยแม่พญาแม่น้ำทีมด้วยแม่
นำทีมโดยแม่พญา ฉากเจ็ดหัวว่าสัน
อุ้ยปาดแม่จะไหนมาลูกดกปาดโธ่
อืม
แกงนี้ปังปุริเย่
ปาดลูกไส้สองลูกสาวสองปาด มีแต่ภูมิงามพุ่นเพิ่นว่าปาดบ่เอาเองพร้อมมันอุ้ยพี่น้อง
ลองเบิ่งตัว
อุ้ย
ร้อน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 
บื้ย
ว่าที่ซื้อมาปีหน้าได้บ่ได้ซื้อดอกแม่ตั้งใจไว้บ่ได้ซื้อยาก
บ่บ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อยากดอกครับนี่
ได้แล้ว ได้มาอยู่อย่างดี
แต่นี่ก็บ่แห้งแล้วล่ะครับนี่แต่หาเกียร์แง่อยู่ก็บ่แห้งแล้ว
บอกพี่ต้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดให้หนูเบิ่งก่อน
เฮ็ดจังได
จะคว้าง เออเออเออโอ้ยพี่ม่วนใส่คือเฮ็ดขาดเทว่ามื้อนี้ใส่ล่ะ
โพดแล้วยังวะ
เอาขนาด
เออ พี่พี่ต้นแล้วเถาอยู่ในแต่เราแข็งแรง
ผมอยากหัวขนาดก้ม
บ่
ก้ม
พี่ฮอดดี้เถาแล้วแข็งแรงบ่
แปว
ก้มเดาอยู่ยังร้องได้เนาะ โหสิบ้านั่น
ไปเฮา ไป
หรือว่าไอ้ไงแม่งสุดยอดเลยว่าขนาดก้มเด้า
สุดยอดเลย เออ
ยังร้องเพลงได้สิเนาะ
แล้วจังหายใจท่านเนาะ
เออ
โอ้ป้าพี่พี่น้องอวยมาทางพี่เฮา อวยมาทางพี่แตกพุ่นวันวันนี้พุ่น โอ้หมอนมันเบิดทุกคนโดดลงมา สะอ่อนเนาะ โอ้ยวาสนาเพิ่นน้องครับแต่พออาทิตย์ก็ยังมันเนี่ยมื้อนี้แม่ มันธรรมดาเดิเพื่อนนะ ส่งงานเนี่ยพี่น้องครับส่งงานเนี่ย
พอว่ายาก
เอาไปยัง
ส่งงาน
ก็ส่งงานนี่พี่น้อง
ส่งงานส่งงาน
มันธรรมดาเดิเพิ่นน่ะอุ้ย รับแล้วนะคุณเด้อบัด ปาดทางพี่กับพ่อทาง อุ้ย ปาด
ขอบคุณครับผมขอบคุณมาเลยน้ำใจ
เอาพ่อคือบ่มีมาไล่ละ มีมาไล่ คือบ่มีพวงมาไล่ บ่ต้องเอาเนาะลูกเนาะเอาพวงหยิบเท่าเดียว
โอ้ย ว่าสั่นเนาะมัน
เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่การจราจร
พี่น้องครับ แตกจนๆเขาเอิ้นว่าแตกจนๆของแท้
คักๆเนาะ
พูดแล้วยังวะ เอาขณะนี้กำลังแบบว่าชุลมุนวุ่นวายน้องปอมแปมอยู่ไหนเนาะน้องปอมแปมมา น้องปอมแปม เปลี่ยนชุดยังอ่ะ ฮะ เอาป่ะโอ้ ป้าโถ
อันนี้มาเลยคูเปอร์วันนี้
บุ้ย คุณยายน้องคูเปอร์นะครับปาด ไม่ธรรมดานะครับทุกคน คนนี้เขาไม่พลาดอยู่แล้วทุกงานครับ
วาโถ
ทุกงานอยู่แล้ว ถ่ายคลิปหรือยังวันนี้ยังไม่ถ่ายรีบถอดรีบจะไปถ่ายคลิป ใช่ไหมเอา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 ไปไปไปไอ้บรบกวนแล้ว
กลับไปเปลี่ยนชุดค่ะมันจะซัก
โอเคครับโอเคครับมันจะซักกว่าหนูคนนะลูกพี่โอ้ยลูกพี่ มาได้ลูกพี่มาได้โอ้ย ปิดไว้พี่น้องครับปิดไว้เราประท่านเปลี่ยนสุด เราไปลูกพี่เราไป เอาครับต่อครับต่อ เรียบร้อยแล้วครับถอดบางหันนี่ถอดโซ่โซ่ซิกแพคจังหน่อย แบบว่ายั่วยั่วเล็กน้อยถึงปานกลางมาหัน ยั่วเล็กน้อยถึงปานกลางมาหันนี่
ต้องก็ต้องก็ต้องยี่ตาเบิกแล้ว
เออ แน่ โอ้ลูกพี่เขาขึ้นเล่นลูกพี่ครับแต่ว่าขนาดอยุเต้นเดียวกันนี่นี่
พี่อดี้ใจอย่างนี้ได้ไหม
ฮะได้จะทำยังไงหนูก็ทำเลยเหมือนพระตังซัมจังจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎก
อ่าพี่เอก
นะครับ สุดยอดป่ะ หมายถึงปาดผมบ่
เมียน
ป้าผมไม่ไม่มีครับวันนี้ครับผมได้อยู่สี่สิบบาทนะครับวันนี้คือถือว่า
สู้สู้เบ้าเอกก็ได้
น่ารัก
สู้เบ้าเอกก็ได้
โอ้ยต้นตำรับครับต้นตำรับ
เมียนเพิ่นจับพวกมาไล่ทุกมือเลย
แมนครับ พวกมาไล่รถ อันที่ว่าเป็นต้นตำรับครับมันธรรมดาครับ
อุ้ยมาได้ว่าสองเดือนละ
เออ
สามเดือนก็ครบร้อยวัน
เดี๋ยวเอาไปเอามา
เมื่อวานนี่พี่เมื่อวานนี่ดี
เอาไปเอามาเพื่อก็อยากไปรถบัสได้บัตร
สองแสนห้าเมื่อวานนี่ดี
อาถามแน่
สองแสนห้าใช่ไหม
ไปไปรถตัวของที่ไทยคลิปบ่บ่
แวบมาทางพี่ครับ
ไปรถบัส
พระเอกณัฐสุรศักดิ์ของเรานะฮะ มาดิพระเอก พระเอกณัฐสุรศักดิ์ที่ว่าเป็นพระเอกสาวน้อยน้ำเพื่อนช่วยกันดิ เพื่อนเสียงดี
พ่อว่าจะถาม
เพื่อนเพื่อนมาถาม
นัทสุรศักดิ์
เพื่อน
อัลบั้มตัวเองมีเพลงอะไร
เพื่อน
ผมว่าถ้ามีอัลบั้มแต่ว่ามีแต่มีมีเพลงซื่อๆ
ซิงเกิลเอาซิงเกิล
เอ่อเพลงแรกนะครับ
อ่า
ขออนุญาตรู้สึก อ่าบอกเขาค่ายว่าหลายใจ
เนี่ย
เอาของเจ้าดิเพราะเขาค่ายว่าหลายใจเนี่ย
ตอนแรกมันเป็นผมเป็น cover วันนี้เพื่อนเปลี่ยนให้ผมเป็นต้นฉบับ
อ๋อ เออ
นั่นแหละครับ
ของใครของใคร
เพลงนี้มันเป็นโปรเจกต์ของค่ายครับ มันจะมีอันพระเอกหมอลำหลายวงมา cover มีพี่มีพี่ท็อป
อ่า
อ่าพี่บูธพี่แมน
อ่า
พี่นก
พี่นกแมนครับตอนแรกผมก็เป็นชื่อ
อ๋อ
cover แต่ปอนนี้เพื่อนก็เลยให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ผมเป็นเป็นต้นฉบับก็คือเป็นต้นฉบับหาคนต้นฉบับ
เนี่ยเนี่ยมีต้นฉบับอยู่ห้าคน
ใช่ครับ แล้วก็
อ๋อ
นะครับ
อ่าธรรมดาแต่ว่าพิเศษ แล้วก็ ความฝันยังเต้นในเพราะหัวใจ แล้วก็พนมอิงคัง
เออ แสดงว่ามีหลายเพลง
นี่
เออหลายเพลงดิเพราะมันนัดธรรมดาเนี่ยนัดสุรศักดิ์เด่นนี่
เพลงข่อยบ่เนี่ย ฮะ
มัก
ผมเป็นนักสุรศักดิ์
เพลงร้องเพลงเพิ่นกับมวนเด้
เออ
มักเจ้าเด้ออหยังผู้สาว
ฮักเจ้าเด้อผู้สาว
โอ้ฮักเจ้าเด้อผู้
เออฮักเจ้าเด้อผู้สาวไอ้
อาย
เพลงเพิ่นเด้อเนาะเพลงผู้ใดก็
เพลงเปิดเพลงเปิดเพลงเพลงพี่
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งอัน
พลันชัย
เออเขาเป็นหนึ่งพลันชัย
ใช่ครับ
อ่า
ข้าผุน
คำผุนลมมิตร
เออ
ครับร้องปานมาเพลงเจ้าของอรรถร้องมวน
ห่วยร้องบัดเพลงเจ้าของห่วยร้องเพลงผู้ใดขึ้นไปแต่สร้างก็ยังนี่
อันอยู่นี่เพิ่นบ่ฮู้จักนักสุรศักดิ์เด้
ผู้น้อง
แม่น
ฮู้จักได้หยือ
บ่
โอ
แม่น
ต้องว่าเหยือต้องว่าเห้ยือเนาะ
น้องหยือ
ย
น้องเหยือ
ฮู้จักน้องหยือ
ต้องพี่หยือแต่ว่าหน้าเวที เอฟ ซี ก็รู้จักในนามนัทสุรศักดิ์
เป็นกำลังใจให้น้องเหยือครับถือว่าเป็นศิลปินที่มากเลยความสามารถอีกผู้หนึ่ง
แม่น เป็นศิลป
จากค่ายเพลงข้าวสารแลนด์
ฮะ
ข้าวสารข้าวสารแลนด์ครับ
ผมมันทั้งไลฟ์สดแน่ทั้งอันนั้นแน่มีแต่คนถาม
อ่า ตามมา
ลงจากสาวน้อยไป
มันไม่เห็นง่ายความหมายอ่ะเพราะว่าน้องต้องเล่นนั่นไปไปงานวงงานนั่นค่าย
แม่ผมเรียน
เออ
ของน้องพร้อมไหมครับ
ทั้งงานค่าย
แล้วก็งานวง
งานค่ายก็มีแจกไปทั้งงาน cover งานหลายๆอย่างครับแล้ว
เออ
อืม
ก็มีงานพี่แม่นวันนี้วันนำจังซี่แหมก็อาจ
นั่นแหละ
เออ
สิบ่ได้ก็มาแน่บ่มาแน่แต่ว่าก็มาตลอดจังซี่แหมบ่
ครับ
เฉพาะพอใครเห็นแกมากกระดอ
ได้ได้ แม่บ่ทันได้ลงเลยครับบ่ทันได้ลง
นะหลายหน้าที่คนคน
ยังไม่ลงยังไม่
เอออย่า
คน
ลงยังยัง
ปล่อยให้ผมลงเถอะ
หลายความสามารถไหมพ่อหลายความสามารถ
ยังเป็น ยังเป็นศิลปินสังกัดสาวน้อยอยู่
ใช่ครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ได้น้องหลาได้สุดๆขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบขอบคุณครับ
ผมนี้ฝากพี่น้องน้ำนะครับผมฝากเอฟซีด้วยครับผมเป็นกำลังใจ
ขอบคุณพี่น้องครับ เก็บของเข้าไปที่นี่ ไปแล้ว